พูดถึงเกม Roblox เนี่ยครับ Roblox เนี่ยตอนนี้นะครับพยายามยึดคอนเซปต์นะครับอย่าง Metaverse นะ ซึ่งแน่นอนครับว่า Metaverse เนี่ยเป็นกระแสดังมากในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยก็ต่างอยากไปอยู่ครับ Metaverse หรือโลกจำลองนะครับอีกโลกหนึ่งนะครับที่คุณเนี่ยไปอยู่ได้นะครับ โดยคอนเซปต์ Metaverse เนี่ยก็มีหลายเกมครับที่พยายามนะครับทำตามแบบ Roblox อย่างเช่นเกมคออย่างเงี้ยเป็นต้นที่ผมเคยพูดไปหรืออีกเกมนึงครับที่เป็นเกมจาก Garena นะครับผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับคือต่อให้มันมีเกมที่เป็นคอนเซปต์แบบ Roblox มากแค่ไหนเนี่ยก็ไม่มีเกมไหนครับที่พยายามนะครับจะท้าทาย Roblox นะครับเลยสักเกมเดียว จนกระทั่งวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยมันมีข่าวหนึ่งที่มีเกมหนึ่งครับท้าทาย Roblox ครับโดยการที่ส่งจดหมายนะครับส่ง Twitter นะครับไปเชิญชวนนะคนสร้างเกมจากฝั่ง Roblox ให้มาสร้างเกมฝั่งตัวเอง อันนี้คุณฟังอาจจะดูแบบเฮ้ยมันใช่การโปรโมทเหรอวะ ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นการโปรโมทที่มันดูค่อนข้างที่จะ hardcore มากเลยนะสำหรับผม และเป็นการจุดชนวนครับ การท้าทายครับกับ Roblox อย่างดีเลย ซึ่งเกมนี้ครับคือเกมอย่าง Zepeto ครับ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างไร ก่อนที่เข้าเนื้อหาคลิปกันนะคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง BadForm นะครับ และกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับต้องบอกว่ามีที่มาจากคนสร้างเกม Roblox เนี่ยครับที่ออกมาแชร์นะครับ อย่าง Nova Animate นะครับที่เขาเนี่ยเป็นสายแอนิเมชันตามชื่อนะครับ โดยเขาเนี่ยครับบอกว่าตอนนี้ล่าสุดเนี่ยครับเขาได้ข้อความครับจากบริษัทอย่าง Zepeto นะครับคู่แข่งของ Roblox ที่ออกมาครับส่งข้อความให้เขาเนี่ยคือเขาถามว่าเฮ้ยมีคนอื่นที่ได้รับข้อความแบบนี้ไหมจาก Zepeto ซึ่งนี่ก็คือหน้าเว็บนะครับของเกมอย่าง Zepeto นะคุณผู้ชม คือผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นชื่ออยู่เพราะว่าเกมนี้มันก็ดังในไทยนะครับประมาณช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา แต่ว่าตอนนี้คือกระแสดับแล้วนะครับ ซึ่งมันก็มีเนี่ยครับเป็นเกมต่างๆนะครับเนี่ยคือมันเป็นคอนเซปต์ที่เหมือน Roblox ครับแต่ว่าเป็นคน แล้วก็มีเกมแนะนำมากมายนะครับแบบนี้เลย แล้วก็มีนี่ด้วยเป็นเกมนะครับ Official <laughs> ผมว่าสิ่งเนี้ย Roblox เนี่ยมันก็มีครับแต่ว่ามันมาในฐานะสปอนเซอร์ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ อันนี้ก็มีหลายเกมมากครับสปอนเซอร์ Toy Story ของ Pixar นะครับก็มีในเกมนี้ Roblox ทำไม่ได้ ก็มีไม่ค่อยคุ้นชื่อหลายเกมอ่ะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเกมดังๆนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ แต่พอมาดูข้างล่างครับ เกมทั่วไป คือคนเล่นเนี่ย 10,000 ยังไม่ถึงเลยเว้ย อันนี้ถึงอยู่ 50,000 คน แต่มันไม่เยอะเท่าไอ้เกมแบบนี้ครับจากทาง Official นะครับ ซึ่งมันก็ดังยากนะในเกม Zepeto ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวของ Zepeto นะครับมาเชิญชวนนะครับคนสร้างเกม Roblox หลายคนนะครับโดยส่งข้อความครับเชิงก๊อปวางนะครับ โดยข้อความเนี่ยก็ประมาณว่าเฮ้ย Zepeto เนี่ยอยากจับมือกับคุณนะคือเราเป็นเกมที่เป็น Metaverse แพลตฟอร์มฝั่งเอเชีย Roblox เนี่ยอยู่ฝั่งอเมริกานะครับ Zepeto ก็บอกว่าเฮ้ยเรามีคนเล่นเกมเนี้ยมากถึง320ล้านคนคือถ้ามาเทียบกับคนเล่นใน Roblox นะครับที่อยู่ประมาณ 8,000 ล้านคนเนี่ยอันนี้มันแทบจะไม่ถึง 1% นะครับของ Roblox เลยนะคุณผู้ชมครับถือว่าน้อยมากนะมีคนเล่นมากกว่า200ประเทศนะครับซึ่งที่สำคัญอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับ ตรงที่วรรคที่3นะครับ บรรทัดที่4เขาเขียนคำว่า Zepeto นะครับจะเสนอนะครับ ส่วนแบ่งนะ 50% ครับซึ่งมากกว่า Roblox เนี่ยที่ Roblox เนี่ยให้นะเพียงแค่ 23% ตรงนี้คือมันเป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่ทางโนวาครับได้ออกมาพูดเพิ่มเติมนะว่าสิ่งที่ Zepeto เนี่ยครับให้สร้างเนี่ยครับเป็นการสร้างเกมเลยอย่างเดียวไม่ใช่สร้างแอนิเมชันไม่ใช่สร้างโมเดลและอย่างอื่นตรงเนี้ยหลายคนงงว่าเฮ้ยคนสร้างเกม Roblox ก็สร้างเกม Roblox ไม่ใช่เหรอ คือประเด็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมบางคนนะครับเป็นคนที่ทำสคริปต์บางคนเป็นทำแอนิเมชันบางคนทำโมเดลส่วนใหญ่ครับมันเป็นการแบบว่ายำรวมมิตรอะคุณผู้ชมครับคนสร้างเกมกันในการสร้างเกมเกมหนึ่งหรือบางคนเนี่ยอาจจะเก่งมากหน่อยมี skill เยอะแต่ Zepeto เนี่ยมันไม่ใช่ไงคุณผู้ชมครับมันไม่ได้รองรับครับคนสร้างเกมทุกคนบางคนเนี่ยสร้างไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ถนัดครับแพลตฟอร์ม Zepeto เนี่ยมันใช้โค้ดสร้างเกมอันอื่นครับที่ไม่ได้เหมือนของ Roblox ที่ใช้โค้ดรัว แล้วอีกข้อหนึ่งเลยคุณผู้ชมที่ผมเห็นนะครับ คือจากตัวเกม Zepeto เนี่ยครับเท่าที่ดูมานะ มันจะเป็นทรงแบบที่จำกัดการสร้างเกมเยอะมากคือมันก็ใช่ครับว่าเกม Zepeto มันมีพอสมควรแต่ว่ามันจะเป็นแนวแบบว่าไม่ obby ก็ roleplay ไม่ roleplay ก็เป็นแบบ แต่ว่า hangout ซึ่งมันจำกัดมากครับกับเกมอย่าง Zepeto นะครับที่รูปแบบเกมเนี่ยมันคล้ายคลึงกันและมันไม่หลากหลายครับเพราะตัวเกมมันไม่รองรับนะครับการเล่นหลายแบบแล้วก็โมเดลตัวละครครับที่มันอยู่ทรงเนี้ยทรงเดิมเว้ยในขณะที่ Roblox เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนโมเดลนะครับได้หลายแบบ คือมันก็มีอาร์โทอะที่มันไม่ดีแต่ว่าโมเดล Roblox เนี่ยครับยังสามารถสร้างได้ครับแต่ Zepeto สร้างไม่ได้ตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่ทำให้คนสร้างเกมหลายคนเนี่ยไม่อยากไปครับ Zepeto แล้วก็อีกข้อหนึ่งครับตรงเนี้ยเป็นข้อหนึ่งที่น่าจะปกติแหละแต่ว่าหลายคนไม่ชอบนะครับนั่นคือการที่ตัวของ Zepeto เนี่ยครับส่งข้อความครับให้กับคนสร้างเกมหลายคนแต่ว่าเป็นข้อความก๊อปวางครับ ไอ้ตรงเนี้ยคือมันปกติแหละแต่ว่ามันดูแบบน่าเกลียดไงในฐานะคนที่มาเชิญชวนนะครับเข้าฝั่ง Zepeto แต่ว่าส่งข้อความเหมือนกันเปียบเลยมันเลยดูไม่จริงใจครับสำหรับหลายคนนะครับและมองว่ามันเหมือนเป็นการโปรโมทที่สุ่มๆครับแล้วก็หลอกลวง อันนี้ทำให้หลายคนไม่ยอมไปนะครับฝั่ง Zepeto อันนี้คือไม่ได้ว่า Zepeto มันไม่ดีนะแต่ว่าการโปรโมทแบบนี้เป็นการโปรโมทที่มันดูประหลาดนะครับมันไม่ฉลาดคือมันก็ดูแบบเฮ้ยเหมือนเขาคิดดีนะเว้ยแบบออกมาโจมตีคู่ต่อสู้เชิญชวนครับฝั่งศัตรูเนี่ยมาอยู่ฝั่งเขาแต่หารู้ไหมครับว่าคนสร้างเกม Roblox ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบนั้นกันเขาไม่ได้ทำแบบเหมือน Zepeto ทำกันคืออีกส่วนหนึ่งก็คือคนสร้างเกม Roblox เนี่ยหลายคนนะครับต้องใช้ว่ายืนหยัดนะครับแล้วก็ จงรักภักดีนะครับต่อทาง Roblox คือไม่ไปฝั่งไหนเลยอยู่แต่ Roblox เกมเดียวนั่นแหละเป็นเกมที่เฮ้ยฉันอยู่เนี่ยดีแล้วเกมอื่นไม่อยู่เกมอื่นไม่น่าจะ work ซึ่งก็อย่างนั้นนะครับทำให้เกม Zepeto เนี่ยคือไม่มีใครอยากเข้านะครับจากฝั่ง Roblox นะครับ อันนี้คือมันก็แล้วแต่คนคิดนะเนาะว่าการตลาดแบบ Zepeto เนี่ยมันดีไหมหรือว่าแย่แต่ผมมองว่ามันไม่ฉลาดนะครับ <laughs> คือมันก็ดีแหละที่มันดึงคนฝั่ง Roblox เนี่ยไปแต่ว่ามันจะมีคนไปกี่คนแล้วที่สำคัญนะครับคือหัวข้อที่ Zepeto เขียนขึ้นนะครับเขาเขียนขึ้นคำว่า UGC ไอ้ตรงเนี้ยหลายคนจะมึนเพราะ UGC Roblox เนี่ยคือสร้างไอเทมขายนะครับไม่ใช่สร้างเกมแต่ว่า UGC ของ Zepeto นะครับคือสร้างเกมซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะสับสนได้ครับกับตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดส่วนหนึ่งที่ Zepeto เนี่ยได้เขียนด้วยนะครับบนตัวของข้อความเชิญชวน นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องดูต่อไปนะว่า Zepeto เนี่ยจะมีไม้ต่อไปนะครับในการโจมตี Roblox หรือเปล่านะครับหรือว่า เขาเรียกว่าเป็นการไอเดีย เป็นการแข่งกับ Roblox นะครับในฐานะของเกมอย่าง Metaverse อีกเกมหนึ่งนะครับแต่ Zepeto เนี่ยฐานคนเล่นก็ดีนะเว้ยดีจริงแต่ว่าเขาแค่ขาดครับคนสร้างเกมเยอะๆเพราะว่าเกมที่เขาสร้างเนี่ยมันมีเกมที่คนสร้างน้อยมากจริงๆนะคุณผู้ชมครับที่เป็นแบบ player ทั่วไปนะครับจึงไม่แปลกใจครับที่ Zepeto เนี่ยพยายามหาคนสร้างเกมเพิ่มนะครับแต่ว่าหาวิธีนี้เนี่ยไม่ work จริงๆนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม